มาก็มา ไม่มีไฟเลย พัดลมเลยก็หมุนตลอด แกะดู หมุนน็อตออก เปิดดู มีหอดแมงสาบ โอ้ เสียทางนี้ใช่ไหม ปับ จับแมงสาบกับท่านพี่น้อง อ่ะดูหน่อยนะครับ เป็นอาการนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมรื้อดูนะครับว่ามันจะเสียตัวไหนบ้างนะครับจริงไหมอย่างไรนะครับ เฮ็ดงานหลายจนเบลอเบิดแล้วล่ะ มาดูนะครับเพื่อนๆ โอ้แมงสาบตัวเก่านี่บ่เดี๋ยวนี้ ตัวเก่าหรือตัวใหม่แมงสาบนี่ โอ้ เอามาดูนะครับ ทางออกช็อตไหมนะครับ ป้องกันความผิดพลาด มันอาจจะทำให้มิเตอร์เราพังได้แล้วก็วัด C ตรงนี้มีไฟไหมไม่มีไฟเนาะ ตรง C นี่ฮะเผื่อบางทีมีไฟค้างอยู่ เอามาดูหน่อย MOSFET ตัวไหนมันพังบ้าง หนึ่งตัว หนึ่งตัวใช่ไหม โอ้ยหน่อบถนัดได้เอาไหม มิเตอร์ผมเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้โอ้มิเตอร์มันชี้เยอะเกินเอาลงมา มันจะขึ้นข้างนึงไม่ขึ้นข้างนึงไงพวกเนี้ย นี่ขึ้นข้างไม่ขึ้นเห็นไหม มาดูตรงนี้หน่อย ขึ้นข้าง ขึ้นข้าง นี่ขึ้นสองข้างนะเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ล่ะ มีไหม เห็นไหมมันจะต้องขึ้นข้างนึงไม่ขึ้นข้างนึงนะ แต่ขึ้นเนี่ย เห็นไหม อย่างนี้ล่ะนะครับ เปลี่ยนออกนะเพื่อนเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเสียตัวเดียวหรือจะเสียหลายตัว ลองดูนี่แหละเดียวนี่แหละเปลี่ยนออกก่อน แล้วแต่นะมีโอกาสเสียได้นะครับ เท่าที่เห็นตัวนี้มันพังไปก็เปลี่ยนไปนะเพื่อน ตัวเดียวนี่แหละลองดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็ใส่เข้าไป เนี่ยตัวเก่ามัน ตัวไม่ ตัวเดียวนี่แหละ สิแม่นบ่พี่น้อง โอ้ยได้ให้นี่ไหม ตรงนี้ก็สิได้เบิ่งอีกได้นี่ ดูไปหัวแรง ทนนี่หลีป่ะ บ่ค่อยได้บัดกีนะ ทีนี้กำลังทำการเปลี่ยน MOSFET นะครับเพื่อนๆ MOSFET มันช็อตไปเท่าที่วัดเจอนะ มันช็อตไปเท่าที่เห็นนี่มันช็อตไปตัวหนึ่ง ที่ช็อตหนักเลยแล้วก็หักมันออกแล้วก็เอามาใส่ ตอนใส่ก็ดูดีๆหน่อยนะมันตรงไหมอะไรเงี้ยนะ นี่เงี้ย มันจะได้ไหมนะครับ ตัวนี้คือซ่อมแบบง่ายนะ ถ้าซ่อมแบบยากเนี่ย มันจะต้องมาวัด PWM อย่างนั้นอย่างโน้นถอดไอ้ตรงนั้นตรงนี้ออกมานี่ซ่อมแบบง่าย รัดขั้นตอนมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ถ้ามันเสียอยู่แค่นี้มันก็เป็นไปได้แหล้วเนาะพูดถึงนะครับ อ้าวพอแล้ว ตัดขาออกหน่อยนึงนะ ต้องบัดกรีที่สวยด้วยนะฮะ เอาแบบศิลปะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่มีฝีมือทางด้านบัดกรี พวกจอบสีว่าให้ก็มีอยู่เด้ มันจะยังติดๆอยู่ไหมนะครับถ้ายังติดๆอยู่ค้นหาโดยละเอียดนะครับ เตรียมตัววัดไฟหน่อย เตอร์มา เปิดเครื่องให้เครื่องไฟเข้าให้ทำงาน มันไม่ติดๆแล้วนะ ห่วย โอ้ยว่ามันปรับ250ปรับ250มิลลิแอมตายว่ารอเลยมิเตอร์ก่อน แดกจาก บุ้ยบ่ตายเลยแข็งหยา แข็งหยาแห้งหนัง <laughs> มิเตอร์บ่ตายเสียเอ้า ใช้งานได้ทำความสะอาดแถวๆนี้ด้วย ทำงานแล้วนี่จะได้แล้วโอ้ยมันเตือนว่าตายแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเราลืมเบิ่ง นี่เราคือกันว่าเฮ็ดงานหลายตาเบลอ อาจัดไปทำความสะอาดแล้วก็ผมจะดำเนินการในส่วนนี้นะครับเมื่อกี้นี้แหละล้างให้สะอาดแล้วก็ส่วนประกอบเข้าไปแล้วลองอีกทีนึงครับ อันนี้ซ่อมแบบค้านครับพี่น้องซ่อมแบบขี้ค้าน สุดยอด สุดยอดมาก
สองเราลงคอลังใจคอกระเทิน หากปวดเดินยามเซซกเซซา
เสร็จแล้วนะครับเพื่อน
แหงเมากะแหงคิดฮอดเขาหลายแล้วจังมานั่งห้อง
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
สิเป็นสิตายนำเขา
ก็ลืมบ่ได้
มันบ่ได้ซอยอันใดเลย
ดีกรีและความเมา ข่าวซิ่งทองก็มีซุมื้อซุเว็นครับพี่น้องครับ จับได้คือเก่าครับ ตำรวจเก่งกระดอ อยู่กำไฟทางสมุทรสงครามครับพี่น้องครับ จับแหละ ชายสูงวัยครับ บุกเดี่ยวซิ่งทอง <laughs> สุดท้ายแล้วเป็นไงครับ เฮ็ดกองจ่องอยู่บาดนี้ โอ้ย ติดคุกซ้ำเฒ่า คิดหยังบ่ออกก็ไปหาซิงแต่ทอง คลิปช่างวิทย์แนะนำอาชีพนี่ ฮู้จักเบิ่งนี่แหม เจ้าก็ได้ อันนี้ก็หลอยครับ หลอยอัน อิหยังก็หมุดรางรถไฟครับ ถอดออกมา 80 ตัวพี่น้อง โอ้ย จับวัยรุ่นได้สี่คนครับพี่น้อง โอ้ย หลอยเหล็กไปขายเลยเนาะ เหตุเกิดพุ้นละ อยู่ทางภาคใต้พุ้นละพี่น้อง สงขลา อยู่แถวๆอำเภอสะเดาพุ้นละ แล้วมาไปถอดออก 80 ตัวน็อตน่ะ คันเอามากองเอเล่อยู่ก็เลยเอามาส่ำนี้ คักหลาย โอ้ กำไฟทางปัตตานีพี่น้อง พ่อใหญ่หนึ่งลาวหลงป่าตัวพี่น้องเอ้ย หลงป่าหาทางออกบ่ได้ แต่ว่านำพบพ้อแล้วครับ แข็งแรงดีครับพี่น้อง สังเกตคนหลงป่าเด้อพี่น้องเอ้ย แฮ่งย่างแฮ่งกลับมาหม่องเก่าพี่น้อง ย่างอยู่เบิดมื้อกลับมาหม่องเก่า บ่แม่นแนวอื่นเด้อพี่น้อง ธรรมชาติของคนเฮาครับ สิลงขาใดขาหนึ่งนั่นหนักกว่านะครับ บาดนี้พอหนักกว่าแล้วขานั่นก็เป็นฐานครับ อีกขาหนึ่งก็ก้าววับวับวับไป มันเลยเป็นเหตุผลว่าคนหลงป่าเนี่ยสิย่างเป็นวงกลมครับพี่น้อง บาดก็โทษผีสางคางลาย ว่าเอ้ย ผีเสี่ยงเด้ นี่ครับ ผีเสี่ยง <laughs> จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้แท้เพิ่นย่างเป็นวงกลม ย้อนว่าเพิ่นหนักขาข้างหนึ่งนะ ข้างหนึ่งมันเบา เลยย่างเป็นวงกลม หนักขาขวาวงขวาครับ หนักขาซ้ายวนซ้ายครับพี่น้องเอ้ย ย่างอยู่เบิดมื้อกลับมาหม่องเก่า <laughs> พี่น้องเพิ่นก็นำหาเห็นเลยครับ ตามหากันเบิดบ้านครับ นี่อยู่ปัตตานีพุ้นละพี่น้อง <laughs> นำหาเห็นแล้ว พ่อใหญ่ที่ว่าหลงป่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คักหลายพี่น้อง เอา เพิ่นก็ซอยกันดีอยู่ครับ <laughs> นำหากัน โอ้ คักหลาย นำหาเป็น 2 มื้อบ่นะครับ เห็นแล้วล่ะพี่น้อง ร่างกายแข็งแรงดีนะ อันนี้เว้าสู่ฟังครับ ข่าวลางเทื่อมันก็บ่เป็นข่าวนะ เอาเว้าสู่ฟังทันเหตุการณ์กันบ่ล่ะเหรอ บ่มีหยังดอก เขาก็ว่าคลิปข่อยคลิปกากคือเก่าหั่นล่ะ เอ้า ยังพบพ้อกันใหม่พี่น้อง วิ่งแล้วล่ะข่อยก็ได้ เว้าหลายยายห่าง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า เอา 2 ทุ่มแล้วตัวนี้ สวัสดีครับ